กราบพระผู้ชมทุกท่านดูนะครับ วันนี้เราจะมา เอาชีวิตรอดนี่ไหมครับ หนึ่งจุดสิบหกจุดศูนย์จุดหกสิบ นั่นเองโอ้โหนะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็น part แรกของผมเนาะเออนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมไปกดติดตามใครยัง ไม่ยังไม่กดไลค์ก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับก่อนแรกเกมไหมครับ ต้องตัดต้นไม้นะครับ มันคือเกมตัดต้นไม้นะครับ ผมคิดว่าผมจะสร้างสิ่งผลิตที่ผมถ้าผมเล่นไปถึง part นานๆเออนะครับท่านผู้ชม ก็ เดี๋ยวเราก็จะไป Nether กันนะครับนรกนั่นเองครับ ครับ แถวนี้ม้าเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะซื้อเอาไม่ซื้อดิมาเลี้ยงม้ากันครับถ้าเรามีที่ขี่ม้านะ ทำไมเวอร์ชันนี้ของผมมัน lag จังเออ item มันเยอะหรือเปล่าเนี่ยเออ นะครับ แต่ biome น่าสนมากไอ้ต้นไม้ขาวเนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องการต้นไม้ไม้ธรรมดาก่อนนะครับ ผมนึกว่ายิ่งกระโดดยิ่งแหลกอะครับ ไม่กระโดดไม่ค่อยแหลกนะครับเอ้ยตก เราจะ ขุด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 ดินเนี่ยเวลาขุดในน้ำก็จะขุดนานนะครับปุ๊บ เราต้องเราต้อง ขุดข้างบน เราต้องพยายาม เร็วเร็ว เราต้องแบบนี้ฟุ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  แล้วก็ปุ๊บฟุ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  เดี๋ยวตัดฉากไปตอนที่ผมขึ้นเสร็จเลยกัน ครับเราก็มาแล้วครับแต่ที่จริงก็ขึ้นยังไม่เสร็จหรอกนะครับ นี่ปุ๊บปุ๊บขึ้น ทำไมดีอ่ะขึ้นไม่ได้อะทำแบบนี้เลยไหมเออแบบนี้เลยอะนะครับ ไปตัดต้นไม้กันต่อ อุ๊ฟ ผมเล่นนานไม่ได้นะครับท่านผู้ชมดูคลิปมันจะยาวนะครับ ผมก็จะตัดต้นไม้ทำที่นอนหาขุดแร่อะไรแค่นี้ก็ จบ part แรกเลยครับเดี๋ยวมันจะนานนะครับผู้ชม แล้วดูหลอดเรานะครับ วันแรกถ้าเราเอาชีวิตรอดเราพยายามอย่ากระโดดนะครับ พยายามอย่าวิ่งด้วยนะท่านผู้ชมว่ามันหลอด อาหารมันก็จะหล่นนะครับ เฮ้ยไปขุดไม้สิครับ ถ้าเรา ถึงตอนฆ่ามังกรเสร็จแล้วเราก็ยังไม่จบ part นะครับเราจะทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะทำประมาณถึง part หกสิบเก้าอ่ะ เฮ้ยผมจะทำถึง part ประมาณ แปดสิบไหมไม่เอาเอาประมาณเก้าสิบพอเออนะครับถึง part ประมาณเก้าสิบแล้วก็จบเท่านี้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมกอก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาว นี่นะครับเราก็ได้ตัว craft มาแล้วครับเดี๋ยวเราจะมา craft ไม้กันครับ เฮ้ย ไม้ครับ เฮ้ย เอ้ยไม่ใช่ลืมเราต้องนี่ก่อนครับเราต้อง ทำ stick ก่อนครับ แล้วก็ เอา stick มาวางตรงนี้นะครับเป็นเนื้อเขาขอแบ่งแยก stick ก่อน นี่ประมาณนี้ครับแล้วก็ฟึบ เอานี้ออก ได้มาแล้วครับ เราก็จะ craft ที่ ขุดไม้เอ้ยไม่ใช่สิ ครับ ฟึบเอามาเลยครับที่ตัดต้นไม้ stick stick drop โอ้ยนี่ครับ นะครับเขาอัปเดตนะครับถ้าเรา ไปทุบไม้พวกนี้มันอาจจะมีโอกาส drop stick นะครับ เราจะไปเหมืองกันนะครับตอนนี้เราต้องการเตาเผาและถ่านแล้วก็ที่นอนครับแค่นี้ก็ จบ part แรกครับ แต่แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอเหมืองครับ เราจะดำดิ่งไปเลยก็ได้ครับอืม เจ้า stick ขุดนะครับแถวๆนี้นะครับ เราจะอยู่ที่นี่ก่อนนะครับแต่ว่าที่นี่ยังไม่ใช่บ้านเราครับที่นี่ก็จะเป็นบ้านจำลองของเราเป็นบ้านพักของเราครับแต่ก็ไม่ใช่บ้านของเราแบบไม่ใช่บ้านแท้เลยครับเป็นที่อยู่สักพักครับเป็นที่อยู่ อยู่แบบอยู่อยู่อยู่ ทำกระทำเอาชีวิตละเออครับเออนะ เราจะขุดไปเรื่อยนะครับ ต้นไม้ต้นนั้นเยอะจนได้หกสิบสี่อันนึง เดี๋ยวนะเปิ้ลตกเองบางครั้งมันก็จะตกเองครับ จะมืดแล้วผมจะไม่ปรับมืดให้ให้ดูนะครับผมจะเล่นแบบจริงจังอะผมจะไม่ปรับแบบมืดๆนะครับ อืม ทำท็อตสิทำท็อต เราต้องทำเตาเผาก่อนครับปึ๊บ นี่ครับ เตาเผานี่ครับนี่โอ้โห ปึ๊บปึ๊บเอามาครับเตาเผานะครับ เราได้เตาเผาแล้วครับ งั้นเราต้องไปตัดไม้มาอันนึงพอครับ ฟึบฟึบ ครับปึ๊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 บโอเคได้ไม้มาครับ ไม่เอาอันหนึ่งอะเอาเพิ่มได้ไหมช่างมันครับเราจะ เผา เลยครับเผามันเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราจะไปฆ่าแกะกันครับ ฆ่าแกะฆ่าแกะผมผมต้องการแกะนะครับ เจอแต่ไก่วัวอะไรเนี่ยเอออุ้ย มาได้อย่างไร มาได้ไง มาได้ไงเจอทำไมเสือกอะไร อุ้ยเอ้ยโอ้โห ตาย ตาย มันอาจจะมีโอกาสที่ drop ทองครับ drop เพชรดอก drop ทองอะไรพวกนั้นไอตัวพวกนั้นไอตัว ไอตัวซอมบี้ทะเลเนี่ยเออคุณผู้ชม นะครับ เออเออมันไม่ drop อะไรเลย เราจะ craft stick ไม่ได้ stick สิ ครับ นี่ครับ ได้มาแล้วนะครับปุ๊บปุ๊บเราจะปักแถวๆนี้ปุ๊บ ครับประมาณนี้ครับปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บนะครับ เราจะทำการ craft craft นี่ครับปุ๊บปุ๊บโอ้โหพอดีเลย นะครับคุณผู้ชม แกะนะครับ เดี๋ยวผมขอ stop หาแกะก่อนนะครับ เออนะครับผมก็ได้ เกิดใหม่นะครับเพราะเมื่อกี้ผมตายนะครับอืมก็โชคร้ายสุดๆไปเลยเฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาขวานออกไปผมไม่น่าครับขวานใหม่เลยเออนะครับที่ผมพระชมอาจจะเห็นว่าทำไมพี่พี่แอบปรับ game mode หนึ่งเหรอทำไม เอิม pickaxe เอิมเป็นไม่ลดอะเมื่อกี้พี่ไปขุดหินมาไม่ใช่เหรอพอดีพี่ ตายใช่ไหมและ pickaxe พี่หายอะพี่เลยต้อง เอิม เรียก ผมดีกว่าเออนะครับเผื่อมีใครเป็นไม่ใช่น้องเออครับเรียกผมเออ เพราะผม คราฟใหม่ครับอืมไอแกะบ้า นะครับมองหน้าหาเรื่องเลยนะครับ โห ทำ เราจะมาทำเตียงนอนครับ เตียงนอนเหรอฮะ อาจจะอยากเอาเหรอฮะ อยากมีเรื่องกับผมเหรอฮะ ส่วนแอปเปิลที่หายไปแล้วเพราะแอปเปิลผมกินไปแล้วตรงที่ผมสู้กับแม่มดเนาะตอนที่ผม stop คลิปไป แม่นึงแล้วครับค้าง ฮะครับ ครับก็ craft นะครับ craft แบบนี้นะ ฟึบฟึบฟึบได้มาตั้งสี่อัน โห นะครับ ว่างปุ๊บนี่ได้แล้วครับเราก็สามารถนอนได้แล้วนะครับก็ เดี๋ยวจะไปขุดเหมืองกันเพิ่มนะครับ อุ้ยเจอเหล็กครับผู้ชม เราต้อง ครับ ที่ขุดเหล็กแล้วครับผู้ชม ที่ขุดเหล็กที่ขุดเหล็ก เอ้ยที่ขุดเหล็กที่ขุดไม้เออนะครับผู้ชม ปึ๊บที่ขุด ไปได้ที่ขุดไม้ที่ขุดหินเออ ครับ พูดพูดกันผิด <laughs> อยู่ได้ อันนี้ผมก็ แคสครั้งแรกนะครับหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ เป็นไหมครับเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับก็ นะคะ ก็บ๊ายบายนะครับ <laughs>